ของถึงแล้วนะครับ ชึบ ปึ๊บ ท่อแทน All New นะครับ นี่ ลูกค้าเขาจัดชุดประหยัดนะครับ ดูเจ้าใหม่ครับ เจ้าตะกี้งานไม่ค่อยดีครับ ดูเจ้านี้ โอเคครับ งานเนียนอยู่ครับเจ้านี้ เจ้าที่สั่งไปรอบแรกงานไม่ค่อยเนียนครับ โอเค ส่งเร็วครับ สั่งวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ตอน เออวันเสาร์ตอนกลางคืนครับ วันอาทิตย์ก็มาถึง จัดไปชุดประหยัดครับ ชุดประหยัด ชุดประหยัดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับผม สี่ตัวครบครับ ก็จะประมาณนี้ชุดประหยัด คิดลูกค้าไปสองพันเจ็ดครับ พร้อมรีแมป All New ยูโรสี่ครับ พร้อมรีแมปชุดชุดประหยัด